สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันเกมสื่อพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่มนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์เอเชียอัปเดตค่ะ ก็ไม่เจอกันหลายสัปดาห์นะคุณไม้หนึ่งนะคะแต่ก็ไม่หลายสัปดาห์มากนะ
ครับ
มัน
ก็
ขั้นไปสักหนึ่งสัปดาห์ได้
เป็น ก็คือยกเว้นรายการเป็นสัปดาห์เดียวแต่เป็นสัปดาห์เดียวที่เราคงรับรู้ในเรื่องของสัปดาห์นรกนะครับที่
ค่ะ
ผู้ที่ออกมาพยายามขับไล่รัฐบาลนะฮะได้พยายามกระทำทุกวิธี ที่จะทำให้รัฐบาลนี้จะต้องมีอันเป็นล้มไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อเรียกร้องที่เด่นชัดในวันนี้ก็คือ การที่เรียกร้องให้ ตระกูลชินวัตรเนี่ยจะต้องไม่อยู่ในบนแผ่นดินไทยนะฮะ
ถึงขั้นนั้นเลย
ซึ่งโหมดตอนนี้มันก็เหมือนกับ ยุคสมัยของเมื่อ 14 ตุลาคม 2516 นะฮะ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้พยายามที่จะ สร้างภาพให้ตระกูลชินวัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายครอบครัวของนายกทักษิณชินวัตรแล้วก็นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็คือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเหมือนกับครอบครัวของ ถนอมณรงค์ประภาส นะกิติกจรและจารุเสถียรเมื่อปี
ค่ะ
2516 นะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็หลายเรื่องหลายราวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสื่อการใช้สื่อนะคะแล้วก็ การสื่อสารภาษาวาทกรรมทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะในประเด็นแรกนั้นนะคะก็เดี๋ยวคุณไม้หนึ่งมีประเด็นที่ไปติดตามดูว่าการนำเสนอข่าว เกี่ยวกับการเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงนะคะในการชุมนุมที่สนามราชมังคลานั้นนะคะสื่อไทยซึ่งเราตั้งชื่อไว้วันนี้เลยนะคะว่าสื่อไทยใจกบฏนะคะเพราะว่ามีความเอ็นเอียงเหลือเกินในการนำเสนอข่าวความรุนแรงในครั้งนี้นะคะมีประเด็นยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ
ครับก็คือจากที่มีสถานการณ์รุนแรงนะครับที่บริเวณสนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากนะครับซึ่งอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ความรุนแรงที่มีความเข้มข้นสูงสุดเนี่ย ก็คือในคืนของวันที่ 30 พฤศจิกายน แล้วก็ดำเนินมาถึงช่วงรุ่งเช้าสายๆแล้วก็เหตุการณ์คลี่คลายหมายถึงว่าพี่น้องเสื้อแดงผู้มาจากต่างจังหวัดเนี่ยสามารถ ทยอยออกจากที่ชุมนุมได้เป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็เข้ามาถึงตอนบ่ายนะครับ
ค่ะ
ก็ ในเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงนี้จริงๆแล้วมันได้พัฒนามาจาก เหตุการณ์ความรุนแรงย่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ที่ตั้งแต่คนแสดงได้เข้าไปสู่ราชมังคลากีฬาสถานแล้วนะครับเพียงแต่หลังจากที่เราตรวจสอบเข้าไปในสื่อนะปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นกลับไม่ปรากฏอยู่ในสื่อหลักเลย
อืม
ทั้งสื่อหนังสือพิมพ์และสื่อทีวีนะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็พบว่ามีการถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ แล้วก็มีตั้งแต่คลิปตั้งวันแรกๆก่อนที่จะมีการปะทะรุนแรงในคืนวันที่ 30 ก็จะเป็นคลิปของพี่น้องแสดงที่เข้าไปเดินทางเข้าไปในสนามแล้วก็มีวัยรุ่นกลุ่มเล็กๆเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆก่อนแต่สัญลักษณ์ของพวกเขาในชัดเจนนะฮะมีแขวนนกหวีดแล้วก็คาดศีรษะด้วยริบบิ้น
ค่ะ
ที่ทำเป็นรูปสีธงชาตินะครับ
ค่ะคือตอนนี้สัญลักษณ์ธงชาติลายธงชาติอะไรต่างๆเนี่ยก็คือชัดเจน
ครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาถือติดตัวชัดเจนก็คือธงชาตินะฮะขนาดต่างๆนะฮะแล้วก็ทีนี้เราอยากจะให้มาดูคลิปที่สำคัญคลิปหนึ่งฮะเป็นเหตุการณ์ในวันที่
ว่าเป็นของฝ่ายตรงข้าม ค่ะค่ะ
30 พฤศจิกายนนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายๆซึ่งกลุ่มที่รวมตัวกัน
อืม ค่ะ
อำพรางที่ใช้ชื่อว่านักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้นฮะก็ได้ยกขบวนกันไปปิดถนนรามคำแหงแล้วก็พยายามเช็ครถทุกคันว่ามีคนแสดงหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคันไหนมีคนแสดงก็จะเข้าไปโจมตีทำร้ายทั้งรถส่วนบุคคลแล้วก็ในส่วนที่เป็นรถเมล์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่นั่งมอเตอร์ไซค์มานี่ก็จะสาหัสกันหน่อยจะถูกกระชากตัวไปเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ฮะซึ่งเป็นภาพรวมที่รุนแรงที่สุดครับ
อืม ค่ะ
อยู่อย่างสงบมานาน เราไม่เคย จับพี่น้องของเราผู้ผิดตรงไหน ดังนั้น ดูแลด้วยนะครับทีมการอาสาดูแลด้วยครับเอาเชิญ
ผมเดินผมไป พวกมึงทำกูก่อนนะบอกให้เสื้อแดง เอาได้แล้ว
เอาไม่
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์ในวันที่
ก็เป็น
30ในช่วงตอนบ่ายนะครับ
ความ อัปยศอีกครั้งหนึ่งนะคุณไม้หนึ่ง
ครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นฮะสื่อหลักไม่นำเสนอภาพอันนี้นะฮะแล้วก็ภาพนี้จริงๆแล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นภาพที่บันทึกด้วยสื่อประชาชนนั่นแหละ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าช่วงแรกที่เขาบันทึกเนี่ย เขามีทัศนการเมืองเลือกข้างหรือเปล่า จะอยู่ฝั่งเสื้อแดงหรือว่าอยู่ฝั่ง ม็อบกบฏหรือไม่แต่ที่สุดแล้วเขาก็เลือกที่จะ โพสต์คลิปนี้ลงบน YouTube เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ที่ถูกกระทำนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็สะท้อนในสภาพ
อืม
ประเทศของเรานะฮะที่เราไม่มีสื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวความเป็นจริงข้อเท็จจริงได้ครบด้านนะฮะเราก็ต้องอาศัยการประกอบส่วนขึ้นมาจากประชาชนซึ่งเป็นต้องถูกกระทำซะก่อนจึงจะได้ข้อเท็จจริงมา
ค่ะค่ะ ก็เทียบกับปี53ก็ถือว่าคลิปออกมาเร็วแล้วก็เยอะแล้วก็รอบด้านมากกว่าเดิมนะคุณไม้หนึ่ง
คือสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนถ้าหากว่าเราจะเทียบกับปี 2553 ก็คือ จำนวนของผู้ใช้สมาร์ทโฟนในปี 2553 กับปีนี้แตกต่างกันชัดเจนนะฮะ
อืม ค่ะ
สมัยปี 2553 นั้นไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อย่าง Facebook ก็เพิ่งเริ่มต้นไม่นานก็คือจริงๆแล้วก็คงจะเริ่มมาเป็นปีแล้วแต่จำนวนผู้ที่เข้าถึงหรือใช้เนี่ยไม่ได้แพร่หลายเหมือนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะก็ ขอพูดถึง เหตุการณ์นองนี้ในปี 2519 นิดนึงก็คือ 6 ตุลาเนี่ยนะคะแม้จนถึงปัจจุบันนี้ สื่อก็ยังไม่เอาภาพความเป็นจริงที่พี่น้องนักศึกษาเนี่ยนะคะถูกกระทำในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บริเวณสนามหลวงเนี่ยก็ยังไม่เผยแพร่ความจริงนะในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่เคยเผยแพร่นะคะวิชาที่ดิฉันสอนเนี่ยนะคะพอ เอาคลิปออกไป ให้นิสิตดูในวิชานะคะมนุษย์กับสันติภาพนะคะเพื่อให้เขาเห็นความจริงนะคะก็ถูกปิดไปเลยเหมือนกันนะคะวิชานี้นะคะเพราะฉะนั้นความจริงจากสื่อเนี่ยสำคัญมากนะคะแต่จนบัดนี้ก็รู้สึกว่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมครั้งนี้ก็ยัง เราคุณแม่หนึ่งก็ไป ตรวจสอบมาก็คือก็ไม่ได้นำคลิปเหล่านี้ไปเผยแพร่ในสื่อหลักอยู่ดี
ครับ ครับแล้วก็สาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกคลิปนี้ก็คือจริงๆแล้วเรามีคลิปที่มีเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีคลิปที่เผารถเมล์เรามีคลิปที่ทำร้ายกัน สาหัสที่อาจจะไม่เห็นสภาพแผลหรือว่าสภาพอาวุธที่ทำร้ายแต่จากการกุ้มรุมคิดว่าอาจจะเสียชีวิตนะฮะแต่เราต้องการเอาคลิปที่ถ่ายในช่วงที่เหตุการณ์กลางวันนะฮะมีแสงธรรมชาติที่ชัดเจนแล้วก็ยืนยันรูปพรรณสันฐานของคนที่ลงมือใช้ความรุนแรงส่วนหนึ่งแล้วก็เครื่องแต่งกายที่แบ่งแยกได้ว่ามีทัศนะทางการเมืองอันไหนอันนี้มาฉายให้พี่น้องประชาชนได้
ค่ะ ค่ะ
รับชมแล้วก็ คนที่อาจจะไม่เคยชมก็จะได้เห็นว่าคนกลุ่มใดกันแน่ที่เป็นผู้ที่ใช้ความรุนแรงนะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะนำไปสู่อีกคลิปหนึ่งครับ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันฮะ
แล้วพวกเสื้อแดงกลับบ้านไป ตอนนี้ยังไม่หายขวัญผวาอกสั่นขวัญแขวน เพราะว่า ด้วยฝีมือตอนหลังๆที่นักศึกษารามคำแหงไปดำเนินการปฏิบัติการพิเศษ ทำให้ ตอนนี้ยังกลัวลนลานอยู่ขอเสียงชื่นชมนักศึกษารามคำแหงด้วย
ค่ะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะนี่เป็นสวนะคะแต่ก็ไม่ได้ต้องแปลกใจสำหรับพวกเรานะคะเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งถ้าคุณลงสนามเลือกตั้งนะเรียนเชื่อว่าคนอย่างนี้นะคะไม่มีวันจะได้รับเลือกตั้งอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ครับคุณ ครับอันนี้เป็นสวที่มาจากการสรรหาที่ชื่อว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับแล้วก็เป็นการพูดที่เวทีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินหลังจากที่เกิดความรุนแรงอย่างสาหัสในคืนวันที่
ค่ะ ค่ะ
30 พฤศจิกายนนะฮะแล้วก็สืบเนื่องมาถึงตอนสายๆของวันที่
ค่ะ
1นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ผมเปิด2คลิปนี้ก็เพื่อจะยืนยันว่า